กล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี สายนักลงทุนทุกท่านเลยแล้วกันครับสำหรับค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับที่ สาม กรกฎาคมแบบนี้ครับก็ถือว่าโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมาครับพลิกล็อกหลายคู่เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ทบต้นทบดอกให้เลยแล้วกันครับกับ สอง เมนูหลักประจำหน้าช่องครับแต่ก่อนอื่นเลยแล้วกันครับใครอยากรับข้อมูลเพิ่มเติมแบบ Exclusive แล้วกันปัดขวาหน้าช่องใต้รูปจะมีคำอธิบายอยู่นะครับหรือว่านะครับกล่องข้อความครับโบกมือมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปตอบทุกข้อความเลยนะครับแล้วก็พิเศษเลยครับหนึ่งเทาครับสำหรับสองทีเชิ้ตส่งตรงถึงหน้าบ้านไม่มีที่ไหนแล้วนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับส่วนวันนี้ครับสำหรับโปรแกรมแข่งขันครับออเดิร์ฟแล้วกันวันนี้หน้าช่องจัดหนักจัดเต็มครับเราไปดูทางด้านของฟินแลนด์ยกคนเน้นกันก่อนเลยแล้วกันครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของลาติครับอันดับที่สองรองจ่าฝูงครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านจิปโป้อันดับหกของลีกนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับถือว่าเป็นแมตช์ล้างตาเลยนะครับเพราะว่าผลงานในเกมนัดแรกเนี่ยเป็นทางด้านของราตินะครับที่บุกไปแพ้จิปโป้ไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อหนึ่งครับแต่ถึงอย่างไรก็ตาม นะทางด้านของรองจ่าฝูงอย่างราติครับผลงานในรังเหย้านะครับตลอดห้าเกมหลังนะครับในลีกฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาไร้พ่ายเป็นการเก็บชัยชนะรวดมาถึงห้าไฟต์ติดต่อกันครับแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยผลงานนะครับทางด้านของลาติตามหลัง ที พี เอส ตูคูนะครับอยู่สองคะแนนเท่านั้นนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยจะแข่งขันในคืนเดียวกันเลยนะครับก็ต้องไปดูครับว่าใครจะพลาดจะเป็นอินเตอร์ตูคูที่พลาดหรือว่าลาติที่พลาดหรือว่าจะกอดคอกันคว้าสามคะแนนด้วยกันทั้งคู่อันนี้น่าสนใจนะส่วนคู่แข่งครับของทางด้านลาติอย่างจิปโป้ครับผลงานในช่วงหลังนะครับล่าสุดก็สามารถถล่มคู่แข่งในเกมลีกไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อหนึ่งครับแต่ในเรื่องของเกมเยือนครับต้องบอกเลยว่าจิปโป้เป็นทีมที่แพ้ยากนะตลอดห้าเกมหลังครับรวมทุกรายการนะครับทางด้านของจิปโป้ในการรับบทเป็นผู้ไปเยือนนะครับก็ถือว่าผลงานนะครับแพ้เกมเดียวนะถือว่าไม่ใช่คู่แข่งที่นะครับง่ายเลยนะสำหรับทางด้านของจิปโป้นะราติวันนี้ต้องโฟกัสครับในเรื่องของเกมลุกนะแต่ถามว่าเกมลุกของราติเนี่ยผลงานช่วงหลังนะครับถ้าเอาในเรื่องของกำแพงมาพูดกันเนี่ยยังไงวันนี้ผมมองว่าภาษีดีนะราติเนี่ยน่าสนใจนะครับอันนี้แล้วแต่นะพี่ๆใจถึงเนี่ยลุยราติได้เลยแต่ถ้าจะเน้นแล้วกันครับวันนี้วัดใจการทำประตูเยอะครับประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยผมมองว่านะจะมีอย่างน้อยสามตรงการันตีเลยนะครับยังไงวัดใจครับราติกับจิปโป้นะครับการทำประตูเยอะมีแน่นอนวันนี้นะครับส่วนเมนูที่สอง เราไปดูทางด้านของเวลาตีสองสิบห้าเลยแล้วกันครับในศึกทางด้านของไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นครับอันดับเจ็ดของตารางอย่างอาร์สตูเลดิ้งครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านเบดาบิกรองจ่าฝูงนั่นเองนะครับคู่นี้ครับถ้าวัดกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนครับต้องบอกก่อนเลยครับว่ารองจ่าฝูงอย่างเบดาบิกครับผลงานดีเหลือเกินครับรวมถึงสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับสำหรับเบดาบิกนะครับค่อนข้างข่มนะครับทางด้านของ ยู เอ็ม เอฟ อาร์ ทู Reading เลยนะครับรวมถึงผลงานในฤดูกาลนี้ก็ยังดีกว่าในทุกประตูครับวันนี้ครับทางด้านของเบดาบิกครับกับการที่พวกเขาไม่แพ้ใครมาตลอดสี่เกมหลังในลีกนะครับก็ต้องบอกเลยว่า วันนี้นะครับสำหรับกระแสต่างประเทศหน้าเสือนะบังคับให้ทางด้านของเบดาบิกนะครับก็ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะแต่ก็เชื่อว่านะครับด้วยผลงานที่สม่ำเสมอนะครับของด้านนะครับเบดาบิกเนี่ยดีกว่าอาสตูเลดิงนะครับขอวัดใจเลยแล้วกันครับเมนูที่ สอง ประจำค่ำคืนวันนี้ครับรองจ่าฝูงอย่างเบดาบิกครับค่ำคืนวันนี้จะไม่แพ้ทางด้านของอาสตูเลดิงเป็นอย่างน้อยครับและใน เก้าสิบ นาทีมีโอกาสครับที่จะเบียดชนะได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูเก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับราติการทำประตูเยอะแล้วก็ทางด้านของนะครับเบดาบิกนั่นเองนะครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามา enjoy กันแล้วกันปัดขวาหน้าช่องใต้รูปภาษาอังกฤษแล้วกันครับส่วนค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วกันครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ